เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ลองนึกภาพตามนะคะ เช้าวันที่ 8 ธันวาคม 2568 เสียงไซเรนดังลั่นไปทั่วชายแดนไทยกัมพูชา แล้วนี่ไม่ใช่การซ้อมนะคะ แต่เป็นของจริง มีรายงานว่าปะทะกันรุนแรงมาก แล้วจู่ๆก็มีข่าวเข้ามาว่าจรวด BM21 เนี่ย ถูกยิงเข้ามาในเขตชุมชนที่อำเภอบ้านกรวด ประชาชนเป็นแสนคนต้องทิ้งบ้านทิ้งทุกอย่างเพื่อหนีตาย มันเกิดอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกถึงแก่นของสถานการณ์นี้เลยนะคะ เรามีข้อมูลในมือเยอะมาก ทั้งแถลงการรัฐบาล รายงานสดจากภาคสนาม บทวิเคราะห์กำลังรบแบบหมัดต่อหมัด ตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจที่แบบน่าตกใจมาก ไปจนถึงบทความที่ขุดลึกลงไปถึงรากของปัญหา ทั้งประวัติศาสตร์ แผนที่ และที่สำคัญเลยคือเรื่องอุดมการณ์ชาตินิยมที่กำลังร้อนระอุ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดนี้ เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ว่าไม่ใช่แค่เกิดอะไรขึ้น แต่ทำไมมันถึงมาถึงจุดนี้ได้
ใช่ครับ เพราะภาพที่เราเห็นในข่าวไม่ว่าจะเป็นควันไฟ เสียงระเบิด หรือภาพคนอพยพเนี่ย มันคือผลลัพธ์สุดท้ายของสมการที่ซับซ้อนมาก คือภายใต้ภาพเหล่านั้นมันมีเรื่องของยุทธศาสตร์การทหารในพื้นที่เล็ก ๆ ที่เรียกว่าเนิน 350 ซ่อนอยู่ มีเรื่องเศรษฐกิจปากท้องของคนหลายล้านคนเป็นเดิมพัน แล้วก็มีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกร่วมของคนในชาติที่ถูกปลุกเร้าขึ้นมา ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวพันกันจนแบบ แยกไม่ออกเลยครับ การจะเข้าใจเรื่องนี้จริง ๆ ต้องมองให้ทะลุทุกชั้นเลย
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากสถานการณ์ล่าสุดในสนามรบกันก่อนเลย จากไทม์ไลน์ข่าวที่รวบรวมมา เรื่องมันเริ่มคุกรุ่นมาตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาแล้ว รัฐบาลไทยแถลงว่าฝั่งกัมพูชาเริ่มยิงเข้ามาก่อนด้วยปืนเล็กทำให้ทหารเราบาดเจ็บไป2นาย
อืม
แต่เรื่องมันมาพีคสุดๆ ก็ตอนเช้าวันที่ 8 ธันวานี่แหละค่ะ มีการใช้อาวุธหนักยิงถล่มเข้ามาหลายจุด โดยเฉพาะที่ช่องอานม้าที่อุบลราชธานี จนทำให้ทหารไทยเสียชีวิตหนึ่งนาย แล้วก็บาดเจ็บอีกหลายคน
และจุดที่ยกระดับความขัดแย้งให้กลายเป็นการสู้รบเต็มรูปแบบก็คือการตัดสินใจของฝ่ายกัมพูชาที่ยิงจรวด BM21 เข้ามาตกในพื้นที่บ้านเรือนประชาชนที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
โห
ครับ การกระทำแบบนี้ในทางทหารถือว่าเป็นการส่งสารที่ชัดเจนมาก ว่าเป้าหมายไม่ใช่แค่หน่วยทหาร แต่รวมถึงพลเรือนด้วย ซึ่งนั่นเป็นเส้นแดงที่ทำให้กองทัพไทยต้องตอบโต้ด้วยการส่งเครื่องบินรบ F-16 เข้าไปโจมตีที่ตั้งทางทหารของกัมพูชาครับ เพื่อป้องกันตัวเอง
การโจมตีดูเหมือนจะไม่ได้สเปะสปะเลยนะคะ ได้ยินชื่อหนึ่งวนเวียนอยู่ในข่าวตลอดเลยคือ เนิน 350 ตอนแรกนึกว่าเป็นชื่อหมู่บ้านหรืออะไรทำนองนั้น แต่นี่คือรหัสทางทหารเหรอคะ แสดงว่ามันต้องสำคัญมาก
ใช่เลยครับ ในวงการทหารเราเรียกกันว่าชื่อเรียกทางยุทธวิธี มันไม่ได้ชื่อในแผนที่ทั่วไป เนิน 350 ก็คือเนินเขาใกล้ๆกับปราสาทตาควายในจังหวัดสุรินทร์ที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 350 เมตร
อ๋อ
ความสำคัญของมันมหาศาลมากครับ ในทางทหารเรามีศัพท์เฉพาะว่าจุดสูงข่มหรือ High Ground Advantage ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ใครก็ตามที่คุมพื้นที่ตรงนี้ได้ ก็เหมือนกับมีตาวิเศษที่มองเห็นทุกอย่างโดยรอบ
อ๋อ เหมือนเล่นเกมเลย ที่เรายึดป้อมบนเขาได้ก่อนคนอื่น ก็จะเห็นศัตรูหมดเลยว่ามาจากทางไหนบ้าง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แต่สเกลเนี้ยมันคือชีวิตคนจริง ๆ ดังนั้นปฏิบัติการที่กองทัพภาคที่ 2 รายงานว่าสามารถทำลายกระเช้าสังเกตการณ์บนเนิน 350 ได้ตอน9โมง20 นาทีของวันที่ 8 ธันวาเนี่ย มันจึงไม่ใช่การทำลายสิ่งของธรรมดา แต่มันคือการทำลายตาและหูของฝ่ายตรงข้ามที่อยู่บนที่สูง
อืม
ทำให้ความได้เปรียบนั้นหายไปทันที นี่คือปฏิบัติการที่มีความหมายเชิงยุทธวิธีสูงมากครับ
พอเห็นภาพการรบที่ดุเดือดขนาดนี้ก็อดนึกถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านไม่ได้เลยค่ะ แล้วพอมาเห็นตัวเลขจากทางการนี้ยิ่งน่าตกใจ คือนั่งดูตัวเลขอพยพแล้วต้องกลับไปดูซ้ำอีกรอบ กองทัพภาคที่ 1 ที่ดูแลสระแก้วเนี่ย อพยพประชาชนไปแล้ว170,000กว่าคน
175,807 คนครับ นี่คือประชากรของจังหวัดขนาดกลางจังหวัดหนึ่งเลยนะ
เกือบครึ่งล้านคนที่ต้องทิ้งบ้าน ทิ้งที่ทำกิน ทิ้งชีวิตปกติไปในชั่วข้ามคืน ตัวเลขนี้มันสะท้อนความรุนแรงได้ชัดเจนที่สุดแล้วค่ะ
แล้วมันคือต้นทุนมนุษย์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ
ในรายงานข่าวมีเสียงสัมภาษณ์จากชาวบ้านที่สะเทือนใจมากค่ะ เป็นเยาวชนอายุ 18 ปีที่สุรินทร์เขาบอกว่ารู้สึกกลัว อยากให้จบเร็วๆ ชีวิตตอนนี้ลำบาก นักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียน ข้าวก็เกี่ยวยังไม่เสร็จ ฟังแล้วมันจุกนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องความกลัว แต่คือชีวิตที่หยุดชะงัก
อืม
อนาคตที่ไม่แน่นอน ไหนจะเรื่องโรงเรียนที่ต้องปิดไป 641 แห่งใน 5 จังหวัด โรงพยาบาลชายแดนอีก 4 แห่งที่สระแก้วก็ต้องปิดชั่วคราว ทุกอย่างมันพังลงมาหมดเลย
แล้วผลกระทบมันไม่ได้จบแค่นั้นนะสิครับ มันลามไปหมดเหมือนโดมิโนล้มเลย ชีวิตประจำวันที่เคยมีก็คือหยุดเลย นี่คือต้นทุนแฝงที่บัญชีมองไม่เห็นในรายงานความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เป็นตัวเลขกลมๆอะ
ตัวเลขผู้ลี้ภัยเกือบครึ่งล้านนี่น่าใจหายจริง ๆ นะคะ แต่ในภาพใหญ่กว่านั้นความขัดแย้งแบบนี้มันมีต้นทุนที่วัดกันด้วยหน่วยอื่นด้วย นั่นก็คือศักยภาพทางการทหาร ถ้าเรามาลองกางตัวเลขดูจากข้อมูลของ Global Firepower ปี 2025 กองทัพไทยอยู่อันดับ 25 ของโลก
ครับ
ส่วนกัมพูชาอยู่ที่ 95 ภาพรวมเราดูเหนือกว่าชัดเจนมาก ทั้งกำลังพลสำรอง งบประมาณ โดยเฉพาะกองทัพอากาศนี้คนละชั้นเลย เรามีเครื่องบินเกือบ 500 ลำ แต่กัมพูชามีแค่ 25 ลำ
แถมไม่มีเครื่องบินขับไล่เลยแม้แต่ลำเดียวด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ามองในภาพรวมของสงครามตามแบบ หรือ conventional warfare เนี่ย ไทยมีความได้เปรียบสูงมาก แต่ถ้าเราเจาะลงไปในรายละเอียดของกำลังรบภาคพื้นดิน จะมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจ และอาจเป็นคำตอบว่าทำไมเขาถึงกล้าเปิดฉากปะทะกับเรา
จุดไหนคะ
นั่นก็คือจำนวนแท่นยิงจรวดครับ
แท่นยิงจรวด
ครับ ในขณะที่ไทยเรามีแท่นยิงจรวดอยู่ 46 แท่น ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรฐานทั่วไป แต่ข้อมูลระบุว่ากัมพูชามีมากถึง 463 แท่น
463 เดี๋ยวสิคะนั่นมันเยอะมากนะคะ เยอะจนน่าแปลกใจเลย ทำไมเขาถึงมีเยอะขนาดนั้น
นั่นคือประเด็นที่น่าขบคิดครับ บทวิเคราะห์ชี้ว่าจรวดที่เขามีจำนวนมากอย่างพวก BM-21 เนี่ย มันไม่ใช่จรวดนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง แต่มันเป็นอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อยิงล้างพื้นที่ คือยิงออกไปทีละหลายสิบลูกเพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายในวงกว้าง
อ๋อ
วัตถุประสงค์หลักของมันไม่ใช่การทำลายเป้าหมายทางทหารที่เฉพาะเจาะจง แต่เป็นการสร้างความเสียหาย สร้างความหวาดกลัว และสร้างผลกระทบทางจิตวิทยาขนาดใหญ่ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกลับไปที่เหตุการณ์ยิงใส่บ้านเรือนประชาชนที่บ้านกรวดนั่นแหละครับ มันคืออาวุธที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความโกลาหล
เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นอาวุธที่เน้นผลทางจิตวิทยา มากกว่าความแม่นยำทางทหาร ซึ่งความโกลาหลที่ว่านี้มันก็ต้องกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างเลี่ยงไม่ได้เลย ตัวเลขที่ประเมินกันออกมานี้น่ากังวลไม่แพ้กันเลย การค้าชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมีมูลค่าเกือบครึ่งหนึ่ง หรือ 48%ของการค้ารวมทั้งหมดระหว่างสองประเทศเลยนะ
ใช่ครับ
ถ้าด่านหลักๆ ต้องปิดยาว ประเมินกันว่าจะเสียหายสูงถึง 500 ล้านบาทต่อวัน
ต่อวันนะครับ นั่นหมายความว่าแค่ 2 วันก็พันล้านแล้ว
โห
แล้วถ้าสถานการณ์มันยืดเยื้อเป็นเดือนเป็นปีล่ะครับ บทวิเคราะห์จากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจประเมินว่า ความเสียหายสะสมตลอดทั้งปีอาจพุ่งสูงไปเกือบ 200,000 ล้านบาทได้เลย
200,000 ล้าน เป็นตัวเลขที่มหาศาลมาก พอจะมีตัวอย่างบริษัทในตลาดหุ้นที่เห็นภาพผลกระทบชัดๆไหมคะ
มีครับ ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นกลุ่มเครื่องดื่มชูกำลัง โดยเฉพาะบริษัทคาราบาวกรุ๊ปหรือ CBG ที่กัมพูชาถือเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่และสำคัญมาก
อ๋อ ค่ะ
คิดเป็นสัดส่วนรายได้ถึง 13-21%ของรายได้รวมทั้งหมดของบริษัทเลยทีเดียว นักวิเคราะห์ประเมินว่าแค่ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อนี้ อาจจะทำให้กำไรของบริษัทหายไปได้ถึง 340 ล้านบาท
นั่นแค่บริษัทเดียวนะคะ แต่ผลกระทบในความเป็นจริงมันคงลึกและกว้างกว่านั้นมาก โดยเฉพาะกับคนตัวเล็กตัวน้อย
แน่นอนครับ สิ่งที่น่ากังวลกว่าตัวเลขของบริษัทใหญ่ ๆ คือผลกระทบต่อทั้งห่วงโซ่อุปทาน หรือ supply chain ทั้งหมด ลองนึกภาพตามนะครับ มันกระทบตั้งแต่ผู้ประกอบการ SME ที่ขายของอยู่ริมชายแดน ซึ่งเป็นกลุ่มที่เปราะบางที่สุด ลามไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมในนิคมที่ต้องพึ่งพาแรงงานจากกัมพูชา ซึ่งในไทยมีอยู่กว่า 400,000 คน
อืม
และยังไม่นับต้นทุนโลจิสติกส์ที่พุ่งสูงขึ้น จากการที่รถบรรทุกต้องเปลี่ยนเส้นทาง ซึ่งท้ายที่สุดแล้วภาระทั้งหมดก็อาจจะถูกผลักมาที่ราคาสินค้าที่ผู้บริโภคอย่างเราๆท่านๆ ต้องจ่ายแพงขึ้น
และที่น่าสนใจคือ ไปเจอข้อมูลจากภาครัฐระบุว่า ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา รัฐบาลมีการจ่ายเงินเยียวยาประชาชนไปแล้วกว่าพันล้านบาท นี่แสดงว่าสถานการณ์มันไม่ได้เพิ่งมาตึงเครียดตอนปะทะกันวันที่ 7-8 ธันวา แต่ว่ามันคุกรุ่นมาพักใหญ่แล้ว
ถูกเพ่งเลยครับ มันเป็นเหมือนไฟที่ลามอยู่ใต้ดินมาสักพักแล้ว ก่อนที่จะระเบิดปะทุขึ้นมาให้เราเห็นในครั้งนี้ ซึ่งมันก็พาเราไปสู่คำถามที่ใหญ่ที่สุดของเรื่องนี้ว่าทำไมอะไรคือเชื้อไฟที่แท้จริงของความขัดแย้งนี้
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย แต่เป็นปัญหาเรื้อรังที่หยั่งรากลึกมานานมาก จากบทวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์เขาชี้ไปที่สาเหตุหลักๆ ของปัญหาพื้นที่ทับซ้อนเลยค่ะ คือ 1. ใช้แผนที่คนละฉบับ
อืม
50,000 ที่ละเอียดกว่า แต่กัมพูชายังอ้างอิงแผนที่เก่าสมัยสยามฝรั่งเศส มาตราส่วน1ต่อ2แสนกว่า
2. หลักเขตแดนเดิมมันหายไปหรือโดนย้าย และ 3. ส่วนที่สัญญาในอดีตมันคลุมเครือ
ประเด็นทางเทคนิคพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งครับ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องไม่จบ และถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในปัจจุบัน คือสิ่งที่บทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งจาก The 101.world เรียกว่าแฟนตาซีชาตินิยม
แฟนตาซีชาตินิยม ฟังดูเหมือนชื่อนิยายเลยนะคะ มันคืออะไรในบริบทนี้คะ
บทวิเคราะห์อธิบายว่ากลุ่มชาตินิยมฝ่ายขวาในไทย มักจะใช้สถานการณ์ความขัดแย้งแบบนี้เพื่อปลุกเร้าสิ่งที่เรียกว่าความเจ็บปวดร่วมหมู่
ความเจ็บปวดร่วมหมู่
ครับ คือความรู้สึกจากการเสียดินแดนในยุคล่าอาณานิคม แล้วก็สร้างวาทกรรมเรียกร้องให้ทวงคืนดินแดนในอดีต อย่างพระตะบองเสียมเรียบกลับคืนมา มันคือการสร้างภาพจำให้กัมพูชาเป็นศัตรูที่สมบูรณ์แบบ ที่ทรยศไม่น่าไว้วางใจ ซึ่งวาทกรรมแบบนี้ก็ถูกผลิตซ้ำและขยายผลอย่างรวดเร็วผ่านโซเชียลมีเดีย อย่างที่เราเห็นแฮชแท็กกัมพูชายิงก่อนเต็มไปหมด
แต่ในยุคปี 2025 แบบนี้ วาทกรรมแบบนั้นมันยังได้ผลอยู่อีกเหรอคะ ในเมื่อข้อเท็จจริงคือการทวงดินแดนคืนในโลกยุคใหม่มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย และต้นทุนทางเศรษฐกิจมันก็เห็นเห็นกันอยู่
นั่นคือคำถามที่สำคัญมากครับ บทวิเคราะห์ชิ้นนั้นชี้ต่อไปว่า กระแสชาตินิยมแบบนี้มักจะถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อกลบเกลื่อนปัญหาภายในของประเทศตัวเองครับ
กลบเกลื่อน
ครับ ไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่คนรู้สึกว่าชีวิตลำบากขึ้น หรือความแตกแยกทางการเมืองที่รุนแรง การสร้างศัตรูจากภายนอกขึ้นมาเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชน มันทำให้คนรู้สึกเป็นพวกเดียวกันในการเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากข้างนอก แทนที่จะหันมาจัดการกับปัญหาจริง ๆ ที่อยู่ตรงหน้า
พอจะเข้าใจแล้วค่ะ มันคือการใช้ความรู้สึกมาเหนือเหตุผล แล้วผลกระทบของแนวคิดชาตินิยมแบบสุดโต่งนี้คืออะไรคะ
ผลกระทบที่อันตรายที่สุดคือ มันทำให้สังคมมองข้ามต้นทุนที่แท้จริงของสงครามไปจนหมดสิ้น ต้นทุนที่ว่าไม่ใช่แค่ตัวเลขเศรษฐกิจ 200,000 ล้าน แต่คือชีวิตของทหารและพลเรือนที่ต้องสูญเสีย คือบ้านที่ถูกเผา คืออนาคตของเด็กที่ไม่ได้ไปโรงเรียน
แล้วก็คือโอกาสทางเศรษฐกิจอีกมหาศาลที่ต้องทิ้งไป
ใช่ครับ วาทกรรมเหล่านี้มันสร้างสภาวะที่ทำให้การเจรจาหรือการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีทำได้ยากขึ้นมาก เพราะใครก็ตามที่เสนอให้ประนีประนอม ก็อาจจะถูกตีตราทันทีว่าเป็นพวกขายชาติ
อย่างนี้นี่เอง เท่ากับว่าวาทกรรมชาตินิยม มันไม่ได้แค่ปลุกใจ แต่มันกำลังปิดประตูทุกบานที่นำไปสู่ทางออกอย่างสันติด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ มันบีบให้สังคมเหลือทางเลือกแค่การเผชิญหน้าเท่านั้น มันสร้างสภาวะที่เรียกว่า deadlock ทางการทูต คือขยับไปทางไหนไม่ได้เลย นอกจากเดินหน้าปะทะกัน ซึ่งสุดท้ายแล้วคนที่ต้องจ่ายราคาแพงที่สุดก็คือประชาชนธรรมดาธรรมดาทั้งสองฝั่งชายแดน
พอจะสรุปภาพรวมทั้งหมดได้แล้วว่า สถานการณ์ชายแดนที่ปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรงครั้งนี้ มันเป็นผลพวงจากปัญหาเขตแดนในประวัติศาสตร์ก็จริง แต่ตัวขับเคลื่อนสำคัญในปัจจุบันคือ ยุทธศาสตร์การทหาร ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และที่สำคัญที่สุด คือพลังของอุดมการณ์แฟนตาซีชาตินิยมที่ถูกปลุกปั่นขึ้นมา
ใช่ครับ และต้นทุนของความขัดแย้งครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่ตัวเลขความเสียหายที่เราเห็นตามหน้าสื่อ แต่คือชีวิตของผู้คน คือรอยร้าวในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ที่จริง ๆ แล้วเราต้องพึ่งพาอาศัยกันอย่างมาก และคืออนาคตของคนรุ่นหลังที่จะต้องอยู่กับมรดกของความขัดแย้งนี้ต่อไป
ข้อมูลจากทุกแหล่งที่เราคุยกันวันนี้ มันชี้ให้เห็นภาพที่ขัดแย้งกันเองอย่างชัดเจนนะคะ ด้านหนึ่งคือแนวทางการแก้ปัญหาเชิงเหตุผลตั้งแต่การเจรจาทางการทูต การพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนร่วมกัน
แต่อีกด้านหนึ่งกลับมีพลังทางอารมณ์ และความรู้สึกชาตินิยม ที่คอยผลักดันให้สถานการณ์เดินไปในทิศทางตรงกันข้ามอยู่ตลอดเวลา
นี่จึงเป็นคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายให้เราทุกคนได้ขบคิดกันต่อครับว่า ท่ามกลางความสูญเสียที่จับต้องได้ ทั้งชีวิตของผู้คน และตัวเลขทางเศรษฐกิจที่พังทลายลงไปต่อหน้าต่อตา สังคมของเราจะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างความจริงของสันติภาพและความมั่งคั่งที่อยู่ตรงหน้า กับแฟนตาซีของศักดิ์ศรีแห่งชาติ ที่อาจต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่ราคาแพงลิบลิ่วและคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ ใครกันแน่ คือผู้ที่ต้องจ่ายราคาสำหรับแฟนตาซีนั้น